สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะ สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับ ไม่ได้มาพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ น่าจะสำคัญสำหรับ คนที่ดูบอลทุกคนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า วันนี้ครับจะมีการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ครับเพื่อนๆแน่นอนครับบัลลงดอร์มันคือรางวัลที่เป็นแบบสุดยอดนักเตะนะครับในรอบปีนะครับผมที่ที่มันวนเวียนมาปีละครั้งปีละครั้งนะครับนักเตะหนึ่งคนจะได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้นะครับ เรามา recap กันดีกว่าครับเพื่อนๆเรามา recap กันนะครับว่าเฮ้ย คนที่เขาเรียกว่าไงนะคนที่เป็นแคนดิเดต สามสิบ คนนะนะครับผมล่าสุดที่เราอัปเดตไปนะครับมันมีใครบ้างแล้วก็ด้วยส่วนตัวผมเอง ผมเชียร์ใครนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเชียร์ใครลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแน่นอนนะครับผมเรามา recap กันดีกว่านะครับสามสิบ นักเตะเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ครับแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านชื่อไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ มีนะครับผมมีมีเลยนะมีจูดเบลลิงแฮมนะครับของมาดริดนะครับผมมีอ่า คาบาคาวของมาดริดมีโฟเดนของซิตี้มี อ่าวาลเบเด้ของมาดริดนะครับมีโรดี้ของซิตี้ มีซาลิบานะครับของอาร์เซนอลนะครับมีเคนของไบเยิร์นมิวนิกเอ็มบัปเป้นะครับของ เปแอสเช แล้วก็ควบของมาดริดอ่ามาดริดด้วยนะครับโฟเดนอ่าไม่ใช่ดิอ่า โดโดบิดนะครับผมของอาร์เจนตินาโรม่านะนะครับผมมี ซาก้าของอาร์เซนอลครับมีพาเมอร์ของเชลซีมาร์ติเนสของวิลล่าแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาครับมีโทนี่โค้ดของเรอัลมาดริดนะครับผมมีโอเดการ์ดของอาร์เซนอลนะครับมีฟอเรียนเวิร์ดนะครับผมของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ แล้วก็มีราฮิม ไม่ใช่ราฮิม เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมของซิตี้นะครับมี ลูกแมนของอัตแลนตานะครับผมมีวิลเลียมนะครับ นิโก้วิลเลียมนะครับของบิลเบานะครับมีเวเนซิอุสของมาดริดมีมาร์ติเนสของ อินเตอร์ลาตาโร่เนาะลาตาโร่มาร์ติเนสของอินเตอร์มีวิตินยานะครับผมของ เปแอสเช กรานิตชาก้าของเลเวอร์คูเซ่นครับมี รามินยาเมานะครับของบาซ่า อ่าลูดิเกอร์ของมาดริดครับดีอาร์ตของซิตี้ แล้วก็ดีแคนไลท์ของอาร์เซนอลครับมี วิทมันโดนะครับผมของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผม มีโอโมเนาะแดนนี่โอโมของไลซิตแล้วก็ควบของบาซ่าด้วยนะครับ มี ซาฮาโนกรูนะครับของอินเตอร์ แล้วก็มีมัตฮุมเมลนะครับของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับควบกับโรม่าด้วย นี่คือนักเตะ สามสิบ คนนะครับที่เข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ ถ้าผมอ่านชื่อใครผิดไป ขอประทานอภัยไปด้วย ผมไม่รู้จักนักเตะทุกคนขนาดนั้น <laughs> นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นรายชื่อแล้วนะครับ น่าจะมีในใจกันแล้วว่าจะเชียร์ใครในปีนี้นะครับ ถ้าตัวเต็งหลักๆก็จะมี ถ้าเอาในใจผมนะ ตัวเต็งหลักๆก็จะมีนักเตะจากมาดริดแหละ มาดริด อาร์เซนอล ซิตี้ นะครับ ที่เป็นตัวเต็งหลักๆ ก็จะเป็นพวก อ่า เวเนซิอุส อ่า จูดเบอร์ลิงแฮม นะครับผม คาบาคาว โทนี่โค้ดนะครับผม พวกนี้คือตัวเต็ง ส่วนซิตี้ก็จะเป็นพวก เออร์ลิง ฮาแลนด์ โรดี้ ฟิลโฟเดน นะครับ ของทางอาร์เซนอลก็จะมีใครบ้างอะ โอเดการ์ด ซาก้า ซาลิบา พวกนี้ก็จะเป็นตัวเต็งนะครับผมแต่ละทีมเนาะ ถ้าให้ผมเชียร์ อันนี้คือถ้าให้ผมเชียร์ด้วยนะ ด้วยเหตุผลด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง ผมเชียร์ไปที่โรดี้ครับ เพื่อนๆไม่รู้คิดเห็นเหมือนกันไหม คือโรดี้นะครับ ในปีที่ผ่านมาด้วยถ้วยแชมป์อ่ะ ไม่มีข้อกังขาเลยถ้าเกิดว่าโรดี้จะได้ถ้วยบัลลงดอร์ครับ ถ้วยแชมป์ที่เขาได้โรดี้อ่ะ สามแชมป์กับซิตี้ เออ ยู ซี แอล อืม มี มีอะไรบ้างนะ มี ยู ซี แอล มี อ่า แชมป์พรีเมียร์นะครับผม แล้วก็มีอีกแชมป์หนึ่งแชมป์อะไรว่า แชมป์ในประเทศนี่แหละ จำไม่ได้นะครับ นั่นแหละ ทริปเปิลแชมป์ ทริปเปิลแชมป์นะครับผม แน่นอนมันสำคัญมาก แล้วก็ถ้าตัวผมเองเชียร์นะ เชียร์โรดี้ เพราะว่าเขาได้แชมป์กับซิตี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่นดีกับซิตี้ เป็นตัวหลักให้กับเป๊ปมาโดยตลอดในรอบปีนะครับผม แล้วก็ใน ในเกม ในเกมทีมชาติเขาก็พาทีมชาติของเขานะครับผมได้ถ้วยระดับทวีป เพราะฉะนั้นครับ คือมัน ถ้า ถ้าโดยส่วนตัวนะ ถ้าโดยส่วนตัว ถ้าโดยองค์ประกอบอะไรพวกเนี้ย คือโรดี้แม่งดีดขึ้นมาเลยเว้ย ดีดกว่าทุกคนนะครับผม คือมันดีดขึ้นมาเลย ใน ในเรื่องของแบบภาษีที่จะได้อะ ถ้าเทียบกับพวกเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยครับ เอ็มบัปเป้ของฝรั่งเศสก็ไม่เท่าไหร่ ไปดูสโมสรอย่าง พี เอส เช ก็ได้แค่ถ้วยของประเทศ ถูกไหม ก็แค่เขายิงเยอะครับ แต่ว่าด้วยภาษีอะไรต่างๆ มันสู้ มันสู้โรดี้ไม่ได้สำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่านับ นับเฉพาะประตูนะ พวกนั้นดีดอยู่แล้วครับ <coughs> พวกนั้นคือภาษีมันดีดอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่านับเฉพาะประตู จูดเบลลิงแฮมอย่างเงี้ยนะครับผมคือเขาพาอังกฤษเข้ารอบรอง เข้ารอบชิงได้นะครับผมแต่ในนามสโมสรเขาก็ได้แค่ประมาณถ้วยหนึ่ง สองถ้วยในประเทศอะไรประมาณนี้ภาษีมันสู้โรดี้ไม่ได้สำหรับผมนะคือผมอยากให้โรดี้ได้เพราะว่าในปีที่ผ่านมาคือเขาเด่นจริงๆโดดเด่นมากนะครับผมโดยส่วนตัวผมนะเพื่อนๆอยากให้ใครได้ในปีนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ถ้าเราความคิดเห็นตรงกันแสดงว่าเราดูบอลคล้ายๆกัน <laughs> ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ครับแล้วก็ในคืนนี้เนาะน่าจะมีการประกาศรางวัลแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนตามก็ เชียร์ไปให้สุดสำหรับทีมตัวสำหรับนักเตะที่ตนเองชอบ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงว่าใครได้แล้วก็ไล่เรียงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในงานบ้างฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย